ไหว้สานักเรียนทุกคนครับ กลับมาพบกับครูภานุพงศ์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจการคูณและการหารเลขยกกำลังภายใน สาม นาที เริ่มกันเลย การคูณก่อนเลยนะครับ จากตัวอย่างครับ เป็นเลขยกกำลังสองจำนวนคูณกันอยู่ สาม ยกกำลังสามคูณ สาม ยกกำลังสองวิธีการนะครับ เรานำเลขชี้กำลังมาบวกกัน เพราะว่าฐานเหมือนกัน เราจะได้เท่ากับ สาม ยกกำลัง เลขชี้กำลังบวกกันนะครับ สาม บวก สอง ได้ ห้า ดังนั้นคำตอบของข้อนี้เท่ากับ สาม ยกกำลังห้า นำไปสู่ keyword ที่เราจะต้องท่องครับ เพื่อนำไปใช้ นั่นก็คือฐานเหมือนกัน คูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ย้ำอีกทีนึงครับ ฐานเหมือนกัน คูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน นี่คือการคูณเลขยกกำลังครับ ไปต่อกันเลยในการหาร การหารเลขยกกำลังครับ จากตัวอย่างเราจะเห็นว่าลบสองทั้งหมดยกกำลังหกหารสองยกกำลังสามนักเรียนครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะว่าตัวตั้งของเราคือลบสองทั้งหมดยกกำลังหกจริงๆแล้วสามารถเขียนอยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้อีกหนึ่งจำนวน นั่นก็คือสองยกกำลังหกดังนั้นสองยกกำลังหกหารสองยกกำลังสามฐานเหมือนกันแล้ว เราจึงนำฐานเป็นฐานสองแล้วเอาเลขชี้กำลังมาลบกันสองยกกำลังหกลบสามมีค่าเท่ากับสามดังนั้นคำตอบของข้อนี้ลบสองทั้งหมดยกกำลังหกหารสองยกกำลังสามเท่ากับสองยกกำลังสามนั่นเองนำไปสู่ keyword ของการท่อง ที่ว่าฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน อีกครั้งหนึ่งครับ ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน จบแล้วครับการหารเลขยกกำลัง นักเรียนครับ ครูอยากให้นักเรียนท่องสอง keyword นี้ เพื่อนำ keyword นี้ไปใช้ในการทำแบบฝึกหัด การคูณและการหารเลขยกกำลังในหนังสือเรียนของเรานะครับ เรามาท่องกันอีกที ฐานเหมือนกัน คูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ฐานเหมือนกัน หารกัน เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน นักเรียนครับ ฝึกท่องนะครับ แล้วเราไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนได้เลย วันนี้ครูลาไปก่อน บ๊ายบาย